รีวิวสั้นๆกับ Jurassic World Rebirth นะครับ หนังไดโนเสาร์ภาคนี้ อาจจะทำให้ทุกคนคิดถึงหนังภาคแรก ภารกิจตามหา DNA ของไดโนเสาร์ 3 สายพันธุ์ของทีมทหารและนักวิทยาศาสตร์ ที่บรรยากาศและ mood tone เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงาม และมี moment ของไดโนเสาร์คอยาว ที่พาเราเนี่ยคิดถึง Jurassic Park และยังแสดงถึงความรักไดโนเสาร์ของตัวละครครับ ทางด้านความน่ากลัวของไดโนเสาร์ภาคนี้ต้องบอกเลยว่าสร้างความน่ากลัวออกมาได้ค่อนข้างดีเลยครับสำหรับ Gareth Edwards กับการทำให้ไดโนเสาร์เนี่ยออกมาแบบน้อยแต่มาก มาแวบๆแต่สร้างความขนลุกและลุ้นให้กับคนดูได้อย่างดีครับ อย่างไรก็ตามครับเขาเนี่ยค่อนข้างเขียนบทให้ตัวละครไม่ค่อยน่าเอาใจช่วยสักเท่าไหร่ เรื่องปมปัญหาอะไรต่างๆ เรื่องปมภายในจิตใจ ผูกกันได้ไม่ค่อยดีครับ จนทำให้ part ของคนเนี่ยไม่ค่อยน่าติดตาม และยังมีการเขียนตัวละครให้น่ารำคาญในหนังอีก เรียกได้ว่าพอถึง part คนเนี่ยก็ค่อนข้างทำให้หนังค่อนข้างที่จะจืดชืดและแบนไปหมดครับ อีกทั้งภารกิจของภาคนี้เนี่ยดูเป็นภารกิจการเอาตัวรอดแบบเดิมๆซ้ำๆมันเลยทำให้ความสดใหม่ของหนังนั้นไม่ค่อยจะมีครับ ความตื่นเต้นเนี่ยเลยหายไปค่อนข้างที่จะเยอะ เหมือนจบแล้วก็จบเลยเสียมากกว่าในภาคนี้ แต่ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดของแฟรนไชส์นี้ครับที่ไม่สามารถเล่าอะไรได้มากด้วยแหละครับ ส่วนไดโนเสาร์กลายพันธุ์ก็หยิบเอามาใช้น้อยเกินกว่าที่ควร ทั้งที่มีความน่ากลัวมาก จนทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยอิ่มเอมสักเท่าไหร่ โดยรวมนะครับ Jurassic World Rebirth คือหนังภาคต่อที่มีกลิ่นอายของ Jurassic Park อย่างเต็มที่ครับ ภาพสวยสร้างความลุ้นระทึกของไดโนเสาร์ได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ด้วยบทของคนที่ไม่น่าเอาใจช่วย และเนื้อเรื่องที่แบนเกินไป เลยทำให้ภาคนี้เนี่ยค่อนข้างกร่อยสำหรับผมครับ ถ้าให้คะแนนผมให้ไว้ที่ 6 เต็ม 10